สวัสดีชาวราศีกุมภ์ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นการทำนายดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ครึ่งปีแรกดวงของคุณจะเป็นอย่างไรมาฟังกันค่ะ สำหรับราศีกุมภ์ค่ะ ขึ้นมาไพ่ตัวตนเนี่ย ก็เป็นไพ่ Page of Cups นะคะ แสดงว่าค่อนข้างที่จะมีจิตสัมผัส หรือว่าเป็นคนที่มี sixth sense นะคะ แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารัก แบบว่าความน่ารัก ความอ่อนไหวทางอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นปีนี้ดูแล้วโดดเด่นแน่นอนในเรื่องความรัก แต่เป็นในข่าวดีหรือว่าข่าวไม่ดีเดี๋ยวไปฟังกันนะคะ เงินนะคะ โดดเด่นเลย การเงินมีโอกาสประสบความสำเร็จเลย สิ้นสุดการรอคอย ใครที่ปลายปีที่แล้ว กลางปีต้นปีที่แล้วเหนื่อยๆมาก ไม่สมหวังเลย หืดขึ้นคอ ปีนี้สบายๆแล้วค่ะ ปีนี้ทุกอย่างที่เราลงทุนลงแรงไว้เมื่อปีที่แล้วจะมาให้ผลกำไรในปีนี้นะคะ เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จ มันถึงเวลา มันถึงจุดโอกาสของเราเรียบร้อยแล้วการเงินนะคะ มีเข้ามาหลายทิศทางด้วยประสบความสำเร็จในเรื่องของการบริหารธุรกิจหรือว่าหน้าที่การงานที่เราวางแผนไว้ได้เงินมาจากตรงนี้ค่อนข้างดีมาก การงานค่ะ คนที่ทำงานด้านฝ่ายขาย ประชาสัมพันธ์ การตลาด การติดต่อสื่อสารทุกรูปแบบทุกประเภทดีมากนะคะ อยู่ไม่ติดที่เลย ปีนี้มีในเรื่องของเกณฑ์ที่จะเสนอโปรเจกต์ทำโครงการค่อนข้างเยอะขายงานค่อนข้างเยอะ แล้วขายได้ดีด้วยนะคะ เหมือนกับว่าอย่างปีที่แล้วอาจจะสร้างตัวตนมา แต่ว่าปีนี้เฮ้ยแบบมันมันถึงเวลาที่คุณจะได้เงินได้ตังค์ได้แบบผู้แตกแล้วอะแสงเข้าหาแล้วอะตอนเนี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีในเรื่องของการงานโดดเด่น แต่ก็อย่างที่บอกว่าเงินเยอะจริงแต่ว่างานก็เยอะด้วยนะ ควบคู่กันไปแล้วก็เหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องสุขภาพก็ไม่มีปัญหา สุขภาพก็คือแข็งแรงอยู่แล้ว เมื่อเราได้เงินมาเราเอามาต่อยอดตัวเองด้วยค่ะ ชาวราศีกุมเนี่ยเมื่อมีเงินมาแล้วค่ะ เสื้อผ้าหน้าผมดูแลตัวเองหัวจดเท้าดูแลตัวเองได้ดีมากนะคะ มีเสน่ห์ล้นสุดๆ ปีนี้อาจจะหมดไปกับบางคนทำศัลยกรรมได้ บางคนอาจจะหมดไปกับในเรื่องของการปรับภาพลักษณ์ตัวเองนะคะในเรื่องกับ personal branding อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ธุรกิจค่ะ หลายท่านนอกจากที่จะทำงานประจำนะคะ มีเกณฑ์ขยับขยายธุรกิจ ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ใครที่จะขยับขยายธุรกิจสร้างแฟรนไชส์หรือว่าเปิดตัวสินค้าใหม่นะคะ อย่างที่บอกว่าฐานคุณแน่นแล้วปีนี้ทำได้เลยชาวราศีกุมนะคะ แต่ทีนี้ในเรื่องของครอบครัวก็ไม่มีปัญหาอะไรเป็นที่รักใคร่ของครอบครัวนะ รวมไปถึง ตำแหน่งเพื่อนฝูงก็ดี ปีนี้ก็จะได้เจอเพื่อนใหม่ connection ใหม่หน้าที่การงานรูปแบบใหม่ๆ การเรียนรู้งานใหม่ๆที่ค่อนข้างตอบโจทย์หายเหนื่อย บอกเลยหายเหนื่อยตั้งแต่ครึ่งปีแรกเลย ชาวราศีกุมนะคะ ส่วนสุดท้ายในเรื่องของความรักนะคะ อย่างที่บอกว่า อุบไปตั้งแต่ตอนแรก ความรักความสัมพันธ์ปีนี้มันมีอารมณ์ที่จิตใจอ่อนไหวไงเหมือนพอเรามีแสงเข้ามาหาเราแล้วเนี่ยสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องระวังไปเจอรักที่แบบอยู่ดีๆอ่ะมันมันรักแบบมันรักสุดใจแล้วก็จบกันแบบกระทันหันมาเร็วเค็มเร็วแบบนี้นะคะนะในส่วนของความสัมพันธ์คนที่มีแฟนแล้วมันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันซึ่งอยู่ๆอย่างเงี้ยมันก็ ปีเนี้ยอย่างที่คบกันมานานจับพลัดจับผลูเอาเลิกกันเฉยแบบอยู่ดีก็แตกอยู่ดีๆก็หมดบุญหมดวาสนาต่อกันไปแบบงงๆด้วยนะแบบงงๆแบบเอ้า ไม่ได้อยากจบแต่จบจริงเฉยมันจะเป็นอย่างนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นอ่า lucky in game ก็อาจจะ unlucky in love ได้จากหน้าไพ่นะคะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เป็นปีที่ดีของชาวราศีกุมนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดเป็นรายการโปรดแล้วก็กดติดตามให้แม่หมอกุลปาลีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ